Inno Health by TISCO.
โรคธาลัสซีเมียเป็นโรคทางพันธุกรรมที่พบมากที่สุดในประเทศไทย โดยจากข้อมูลพบว่ามีผู้ที่เป็นพาหะของโรคธาลัสซีเมียประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรไทยทั้งหมด หรือประมาณ ยี่สิบสี่ ล้านคน ซึ่งผู้ที่ป่วยด้วยโรคนี้ต้องได้รับการรักษาแบบประคับประคอง โดยการให้เลือดและยาขับเหล็กเป็นประจำทุกเดือนไปตลอดชีวิต แม้ที่ผ่านมาจะรักษาได้ด้วยวิธีปลูกถ่ายเซลล์ต้นกำเนิด จากผู้บริจาคที่มีสุขภาพดี และมีเนื้อเยื่อที่สามารถเข้ากับผู้ป่วยได้ แต่ก็มีเพียง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่สามารถหาผู้บริจาคที่เหมาะสมกับตัวเองได้ อย่างไรก็ตามข่าวดีก็คือ ข้อจำกัดเหล่านี้กำลังจะลดลง เพราะในปัจจุบันประเทศไทยได้คิดค้นทำการวิจัย นวัตกรรมการรักษาธาลัสซีเมีย ด้วยวิธียีนบำบัด หรือ Gene Addition และกำลังพัฒนาอย่างต่อเนื่องไปสู่วิธีการรักษาที่ดียิ่งขึ้น ด้วยระบบ คริสเปอร์-แคส ไนน์ ซึ่งวิธีการรักษาด้วยนวัตกรรมที่ทันสมัยนี้จะมีรูปแบบเป็นอย่างไร และจะช่วยให้สามารถรักษาโรคธาลัสซีเมียให้หายขาดได้หรือไม่ ติดตามชมได้จากคลิปนี้กันครับ
การตัดต่อยีนเนี่ยในสมัยแรกเริ่มใช้วิธีการที่เรียกว่าพันธุกรรมอะไรที่ผิดปกติ เราก็จะมีนำยีนใหม่เนี่ยสอดแทรกเข้าไปในตัวเซลล์ที่เราต้องการ ในสมัยก่อนโรคที่เราคิดว่าจะใช้วิธีการรักษาในการตัดต่อยีนส่วนใหญ่จะเป็นโรคทางระบบโลหิตวิทยาหรือโรคเลือด ก็คือนำสเต็มเซลล์ที่มาจากไขกระดูก แล้วก็มีการนำการตัดต่อยีน ก็คือนำยีนปกติเข้าไปสอดแทรกอยู่ในสเต็มเซลล์ วิธีการสอดแทรกในสมัยก่อนเนี่ยเราใช้เวกเตอร์ ก็คือเป็นพวกไวรัสต่างๆเนี่ยแล้วก็นำยีนที่ปกติ แล้วก็มีการคลุกเคล้ากับตัวเซลล์ที่เราต้องการ แล้วก็นำเซลล์เข้าไป เซลล์ที่เราต้องการจะเป็นสเต็มเซลล์หรือเม็ดเลือดขาวหรืออะไรก็ได้ แต่ว่าต้องเอาเซลล์เหล่านั้นที่เราอยากได้ตัดต่อยีนยกมาอยู่ข้างนอก คือมาเลี้ยงข้างนอกนะ ในภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า ex vivo ซึ่งหลักการนี้เขาเรียกว่า gene addition คือการที่นำยีน add เข้าไปเลย ซึ่งก็มีคนทำมานานแล้ว ช่วงปลาย หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แล้วก็เริ่มมาประสบความสำเร็จในปี สองพันสิบ ซึ่งตัวผมเองเนี่ยก็ได้มีประสบการณ์ในการรักษาผู้ป่วย โดยการใช้หลักการที่เรียกว่า gene addition คือระบบนำส่งของเวกเตอร์นำยีนใส่เข้าไปในสเต็มเซลล์ โรคแรกเนี่ยที่มีความประสบความสำเร็จในการตัดต่อยีนทางระบบเลือดก็ได้แก่พวกโรคซีดพันธุกรรมธาลัสซีเมีย ซึ่งพบได้บ่อยในบ้านเรา แล้วก็โรคพันธุกรรมต่างๆนะครับ เช่นโรคพันธุกรรมที่เกี่ยวข้องความผิดปกติทางสมองที่พบบ่อยๆ เช่นโรค X-linked adrenoleukodystrophy ซึ่งถ้าใครเคยดูในหนังเรื่อง Lorenzo Oil เนี่ยคือโรคเดียวกัน ปัจจุบันนี้เนี่ยการทำการวิจัยในคนไข้เนี่ยได้ติดต่อมานานถึง หก ปีด้วยกัน ในระบบของ Gene Addition หรือ Vector ยังไม่มีใครมีปัญหาใดๆเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งในโรคที่ผมทำเนี่ยคือธาลัสซีเมียเนี่ยมีประมาณเกือบ หกสิบ กว่าถึง เจ็ดสิบ รายด้วยกัน แล้วก็ประสบความสำเร็จเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบ คริสเปอร์ แคส ไนน์ เนี่ยเป็นระบบที่เรียนรู้จากแบคทีเรีย สเตปโตคอคคัส ในแบคทีเรียเนี่ยมันมีการตัดต่อของมันเอง แก้ไขยีนของมันเอง เพื่อให้ตัวมันเองเนี่ยอยู่รอด เพราะฉะนั้นระบบของแบคทีเรียมันน่าสนใจ เขาก็ได้มาศึกษาในแบคทีเรีย จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเป็นระบบที่เรียกว่า คริสเปอร์ แคส ไนน์ มันเป็นระบบที่ดีที่สุดที่เหมาะสำหรับสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมมันมันจะเป็นอะไรที่สร้างขึ้นในหลอดทดลองนะซึ่งเลียนแบบของแบคทีเรีย แล้วระบบนี้เนี่ยพอเราใส่เข้าไปเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเวกเตอร์ มันเป็นระบบของ คริสเปอร์ แคส ไนน์ เป็นโมเลกุลของ อาร์ เอ็น เอ แล้วก็มี แคส ไนน์ เนี่ยเหมือนกับกรรไกรเนี่ยที่ไปตัดแล้วก็แต่ง แล้วมันก็จะไป correct บริเวณที่เราดีไซน์หรือเรากำหนดว่าจะต้องแก้ตรงจุดนี้ แล้วมันก็กลับมาปกติ ในการทำ gene addition เนี่ยเราต้องเอาเซลล์ออกมา แล้วมาตกแต่งข้างนอกเพื่อจะเอายีนปกติเข้าไป แต่ คริสเปอร์ แคส เนี่ยแทนที่จะเอาเซลล์ออกมา แล้วนำ CRISPR ใส่เข้าไป ในอนาคตอาจจะมีการที่ฉีด CRISPR เข้าไปในร่างกายโดยตรง แล้วมันก็เข้าไปตรงจุดที่จะตกแต่งยีนได้ ไม่ต้องยุ่งกับเวกเตอร์เลย เพราะว่าเรากลัวว่าระบบเวกเตอร์ที่เราพูดถึงสมัยเก่าเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดการกลายพันธุ์ของเซลล์มนุษย์ได้ เพราะฉะนั้นระบบ CRISPR ก็จะแก้ไขปัญหานี้ได้ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นความหวังอีกประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า สำหรับงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับ คริสเปอร์ แคส ไนน์ เท่าที่ผมทราบในประเทศไทย ก็มีที่คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีร่วมมือกับคณะวิทยาศาสตร์ และก็สถาบันชีววิทยาศาสตร์โมเลกุล เป็นการร่วมมือของ สาม สถาบันด้วยกัน ซึ่งเราร่วมมือในเรื่องของการทำ คริสเปอร์ แคส ไนน์ เนี่ยซึ่งตอนนี้ในหลอดทดลองเนี่ยได้ผลดีมาก เรากำลังจะ scale up ขึ้นมาในหนูทดลอง แล้วสุดท้ายสุดเนี่ยเราคาดหวังว่าจะลง clinical trial ในคนในอีกประมาณ สามถึงห้า ปีข้างหน้าครับ
Inno Health by TISCO.